เช้านี้เราเห็นท้องฟ้าสีครามแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่หิมะตกทั้งวันเมื่อวาน วันนี้ก็เช้านี้หิมะไม่ตกแล้วนะคะ พี่อรวีก็จะต้องได้ ตักหิมะออกจาก ทางเดินนะคะ ตอนนี้เราเห็นท้องฟ้าสีครามแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เป็นสีขาวทั้งทั่วไปหมดเลยนะคะทุกคน ดูสิคะ เห็นมีแสงแดดแล้วนะคะ มีลมด้วย แต่อากาศก็ยังหนาวอยู่ค่ะ บรรยากาศหลังจากหิมะตกเมื่อวานทั้งวันนะคะทุกคน ท้องฟ้าเห็นท้องฟ้าเป็นสีครามแล้วสวยงาม นะคะ เพื่อนบ้านก็กำลังออกมากัน ตักหิมะนะคะ มา ออกจากทางเดินนะคะ ดูสิคะ เวลามีลมมาเนี่ย หิมะที่เกาะอยู่บนกิ่งสนก็จะ เนี่ยค่ะร่วงลงมาอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราดู ดูสิคะ Blue sky just gorgeous ว้าว สวยนะคะทุกคน สวยสวยสวยค่ะ บันทึกไว้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ อากาศยังหนาวเย็นอยู่นะคะทุกคน วันนี้ลมค่ะทุกคน แต่ก็มีแดดออกแล้วนะคะ ก็กำลังตักหิมะออกจากทางเดินค่ะ ทางเข้าบ้านค่ะทุกคน ทางเข้าโรงรถนะคะ พี่อวีก็ อยู่หน้าบ้านเลยตอนนี้ ก็อากาศหนาวค่ะ แต่พี่ก็มีรองเท้านะคะ ที่ใส่สำหรับ ตักหิมะนะคะ ประมาณนี้ ไม่หนาวนะคะ แล้วก็มี ใส่กางเกงกันหิมะด้วย กันหนาว ค่ะ อากาศ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พอมีลมเนี่ยค่ะ เนี่ยเขาก็จะร่วงลงมาแบบเนี้ย ร่วงลงมาแบบนี้ นะคะ ร่วงลงมาแบบนี้ Yes. Okay. เดี๋ยวทำงานต่อก่อนค่ะ เดี๋ยวตักหิมะต่อก่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้พี่อริวกำลังตักหิมะออกจากทางเดินนะคะ ก็เป็นมีพายุหิมะมาเป็นระยะระยะนะคะ มีลมมานะคะ ลมแล้วก็หิมะจากต้นสนก็ตกลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะดูความเยอะของหิมะนะคะ ที่ตักออกจากถนนนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เหลือนิดนึง ลุยต่อค่ะ ทุกคน ทักทายอีกครั้งนะคะ พี่อรีก็ยังทำตักหิมะออกจากทางเดินอยู่นะคะ ตอนนี้เบรกนิดนึงค่ะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ต้นสนเวลาที่หิมะตกค่ะ สวยนะคะ สวยงามมากค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นสโนว์ในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ปกติแล้วก็ยังหิมะก็จะยังไม่ตกนะคะ ปีนี้ตกเร็วมากๆเลยนะคะ เร็วมากจริงๆ วันนี้ท้องฟ้าเป็นสีครามสวยงามค่ะ แต่อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเย็นลงอีกนะคะ พักเบรกนิดนึง เดี๋ยวมาลุยกันต่อค่ะทุกคน ได้กาแฟร้อนๆ ค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อยค่ะทุกคน ตอนนี้พี่อรีก็ตักหิมะออกจากทางเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้เพื่อนๆดูว่านี่เป็นหิมะที่พี่อรีตักออกจากถนนนะคะ ก็ใช้เวลาทำนานพอสมควรเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตจริงในต่างแดนของพี่อรวีนะคะ ก็เป็นชีวิตจริงที่แชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูนะคะ นี่ก็เป็นหิมะกองโตเลยค่ะ ที่ตักออกจากทางเดินเมื่อกี้นะคะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรค่ะดูสิคะหิมะความหนาของหิมะค่ะทุกคนประมาณ 8 นิ้วเห็นจะได้ค่ะนะคะ ถ้าพี่อวีออกไปเดินนะคะ จะขนาดจะสูง ท่วมรองเท้าเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ท่วมรองเท้าเลยนะคะ ทุกคน นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ รองเท้าที่พี่อรวีใส่นี่เป็นรองเท้ากันสโนว์ค่ะ เป็นรองเท้ากันหิมะนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เดินบนหิมะได้สบายเลยค่ะ ไม่เปียก นะคะ เป็นรองเท้าใส่กันหิมะ เลยนะคะ ดูสิคะ ท่วมเลยค่ะ สูงเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่คือ ต้นไม้นะคะ ต้นดอกไม้ป่าของพี่อรวีนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ สูงมากเลยค่ะ ดูสิคะ ที่พี่อรวียืนนะคะ นี่ค่ะความหนาของหิมะนะคะ ทุกคน สูงขนาดนี้เลยค่ะทุกคน นะคะ นี่ละลายบ้างแล้วนะคะ ค่ะ ความ นี่ขนาดตกแค่วันเดียวนะคะ ทุกคน นี่เป็นแค่ sample นะคะ ยังจะมีตกอีกเยอะเลย ดูสิคะทุกคน ดูสิคะ ท่วมเลย แต่รองเท้าพี่อรวีดีอย่างนะคะ เห็นไหมคะ ไม่เปียกเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นรองเท้ากันหิมะนะคะ เดินหิมะสบายเลยค่ะทุกคน ท่วมเลยค่ะ น่าจะประมาณนะ8 นิ้ว 10 นิ้วได้เลยเนี่ย นะคะ ท่วมรองเท้าเดี๋ยวนะ ท่วมถึงไหนเดี๋ยวให้เพื่อนดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนาเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แค่วันเดียวนะคะนี่ <sighs> แต่พี่อวีดีใจละ พี่อวี เอาหิมะออกจากทางเดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ คุยทักทายกับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ก็พา เพื่อนๆออกมา ดูว่าหลังบ้านเป็นไงนะคะ อ๋อมีกิ่งสนร่วง หักลงมาด้วยนะคะโอ้ยดู เจ้าแมวนะคะ ชื่อมัสแทสนะคะ เป็นแมวของพี่อรวีอยู่ข้างหน้าดูตัวสีดำๆ <laughs> โอ้ยดู ต้นเชอรี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นเชอรี่ยังไม่เปลี่ยนสีเลยค่ะทุกคน ปีนี้นะคะ หิมะมาเร็วเกิน ปกติเนี่ยเขาต้องเปลี่ยน สีก่อน เพราะฤดูนี้เป็นฤดู fall อยู่นะคะ เป็นฤดูใบไม้ร่วงอยู่นะคะ แต่ว่าหิมะมายังไงเนี่ย มาก่อนเวลา โอ้ยดูสิ มันก็ไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนสีแล้วเนาะ มันก็ร่วงเลยทีนี้โดน หิมะมามันก็เย็นร่วงแล้ว หลานๆยังไม่มาเอาชิงช้าเลยค่ะ ดูสิคะ ยังไม่ได้มาเอา ตัวชิงช้าดูสิคะ ตัวนี้ก็ยังไม่มาเอา ตัวแทมโพลีนก็ยังไม่มาเอานะคะ โอ้นี่ค่ะ <laughs> ลืมเก็บเมื่อวานดูสิคะ โอ้ยลืมเก็บสะระแหน่สะระแหน่กลายเป็นน้ำแข็ง <laughs> ลืมเก็บลืมเก็บ ลืมเก็บนะคะ ใบใหญ่สวยสวยนะเนี่ย หาดูบรรยากาศ หลังบ้าน กิ่งสนต้นสน ปกติเนี่ยปีไหนที่หิมะตกเยอะๆนะคะหิมะจะท่วมขนาดนี้เลยนะคะ ท่วมขนาดนี้เลยนะคะ ท่วมขนาดนี้เลย พี่วีก็ ลงมาเล่น <laughs> หิมะหลังบ้าน ถ้าปีที่หิมะตกเยอะๆนะคะอย่างปี 2017 นะคะ โอ้หิมะตกเยอะมากๆเลย มุมนู้นสวยจังเลยค่ะเดี๋ยวซูมให้ดู ไหมคะ ต้นสนของเพื่อนบ้านนะคะ ตัดกับแสงของดวงอาทิตย์ค่ะสวยมากๆเลย นะคะนี่ก็เป็น บรรยากาศช่วง วันหลังจากหิมะตกเมื่อวานทั้งคืนทั้งวันเลยนะคะทุกคนก็เลยพาทุกคนชมบรรยากาศนะคะหลังหิมะตกนะคะก็วันนี้ก็ทำการทำความสะอาดหน้าบ้าน ตักหิมะออกจากทางเดินนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็เป็นวิถีชีวิตนะคะการใช้ชีวิตของอรวีอยู่ในสหรัฐอเมริกาในชีวิตในต่างแดนนะคะก็แชร์ประสบการณ์แชร์วิถีชีวิตต่างๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กับ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกาด้วยนะคะ Lifestyle in the USA นะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามก็ต้องการกำลังใจจากทุกคนอยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ ยังเป็นช่องน้องใหม่อยู่เลยค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทุกคนอย่างนี้ไปตลอดนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ